สวัสดีครับ หมอโต้ง บี เอส Clinic Town in Town นะครับ ก็วันนี้หมอมาแนะนำเครื่องเลเซอร์นะครับ ตัวที่เป็นดาวเด่นของร้านณปัจจุบันนะครับ ก็คือตัว Pico Laser นะครับ หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินนะครับคำว่า Pico Laser คืออะไรนะครับ Pico Laser เนี่ยจริงๆก่อนหน้านี้เป็นเลเซอร์ที่เอามายิงสำหรับเม็ดสีหรือว่าการลบรอยสักนะครับ โดยพลังงานที่ออกมาเนี่ยมันจะสั้นลงแคบเข้าแล้วก็แรงขึ้นกว่าเลเซอร์อื่นๆที่เคยมีมานะครับถึง หนึ่งพัน เท่านะครับ โดยระยะเวลาที่แสงตกกระทบผิวเราเนี่ยนะครับจะคือ หนึ่ง ส่วนล้านล้านวินาทีนะครับ ก็คือสั้นมากๆนะครับ ถามว่าทำไมเลเซอร์ต้องกระทบผิวสั้นขนาดนั้นนะครับ ก็คือเลเซอร์เนี่ย จะช่วยนะครับทำให้เม็ดสีที่มันอยู่ใต้ผิวเราระเบิดแล้วก็แตกหายไปนะครับ โดยที่ทำอันตรายต่อผิวเราน้อยที่สุดนะครับ โดย เลเซอร์เนี้ยก็เลยพัฒนาต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะครับ จนมาเจอตัว Pico Laser ณ ปัจจุบันนี้นะครับ ข้อดีของตัว Pico Laser ก็คือช่วยเรื่องปัญหาที่เกิดจากเม็ดสีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝ้ากระจุดด่างดำนะครับ หรือว่ารอยสิวนะครับ พวกนี้มันก็จะทำให้เม็ดสีที่แตกออก แล้วก็ระเบิดหายไป โดยร่างกายเราจะค่อยๆมาจับกิน fragment ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ด้วยตัวเครื่องที่เราใช้เนี่ยจะมีหัวพิเศษนะครับ ที่เรียกว่า fractional pico laser นะครับ หรือว่าเป็นหัว hexa ของเขานะครับ ที่เป็นชื่อเฉพาะของเขาเนี่ย ตัว fractional เนี่ยจะช่วย ทำให้เกิดการระเบิดที่แรงขึ้นใต้ผิวเรานะครับ ทำให้ แก้ปัญหาที่เกิดจากคอลลาเจนเสื่อมสภาพ ไม่ว่าจะเป็นหลุมสิวนะครับ ริ้วรอยนะครับ หรือว่ารูขุมขนกว้างนะครับ โดยเห็นผลไปพร้อมๆกันกับเรื่องเม็ดสีเลยนะครับ ข้อดีของตัว Pico Laser ก็คือเวลาเรายิงแล้วเนี่ยมันจะไม่มีสะเก็ดเหมือนกับสมัยก่อนที่เรายิงเลเซอร์ปรับคุณภาพผิวกันนะครับ อาจจะมีแค่เรื่องรอยแดงเฉยๆนะครับ โดยสามารถเลือกได้ว่าระดับความแรงที่เราจะใช้หรือว่า downtime ที่เราจะเกิดขึ้นเนี่ย เราจะเลือกได้ว่าจะเอาแบบกี่วัน สาม วัน ห้า วัน เจ็ด วัน แล้วแต่ว่าเราจะ manage เวลาในการพักหน้าได้ยังไงบ้างนะครับ ส่วนผลการรักษาเนี่ยก็จะเริ่มเห็นเลยตั้งแต่ หนึ่ง สัปดาห์หลังทำนะครับ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยค่าใช้จ่ายในการยิง Pico Laser เนี่ยก็ลดลงมากๆแล้วจากช่วงที่เข้ามาแรกๆ เมื่อประมาณสัก สอง ปีที่แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ใช้มาระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็พบว่าคนไข้เนี่ยเห็นผลการรักษาที่ดีครับ ถ้าสนใจการทำการรักษาด้วยเครื่อง Pico Laser นะครับ ก็ติดต่อมาใน contact ข้างล่างนี้นะครับ ที่ บี เอส Clinic Town in Town นะครับ